ถ้าพูดถึงคำว่าธรรมชาติ หลายๆ คนอาจนึกไปถึงความสวยงามของภูเขา แม่น้ำ น้ำตก ทะเล ป่าไม้ ท้องฟ้า หรือแม้แต่สัตว์โลก แต่หลายๆ คนก็ลืมนึกไปว่า ธรรมชาติก็สร้างสิ่งที่น่ากลัวให้กับมนุษย์ได้เช่นกัน วันนี้ hon hot จึงขอพาทุกท่านไปชมอีกมุมหนึ่งของธรรมชาติ ที่มักสร้างความน่ากลัวให้กับมนุษย์เราได้เสมอค่ะ ปูมะพร้าวที่ถูกดึงดูดโดยกลิ่นอาหารของผู้คนที่มาตั้งแคมป์ค่ะ พายุที่กำลังก่อตัวเหนือทุ่งทานตะวัน คุณเห็นอะไรที่น่ากลัวในภาพนี้บ้างค่ะ รังต่อที่ถูกสร้างขึ้นทับไฟสปอตไลท์บริเวณหลังคาโรงรถค่ะ นี่เป็นสาเหตุที่คุณต้องปิดประตูเต็นท์อยู่เสมอค่ะ ดูเหมือนฉากจากภาพยนตร์ พายุงวงช้าง6ลูก ปรากฏขึ้นพร้อมกันบริเวณอ่าวเม็กซิโกค่ะ จระเข้2ตัวที่มีภาวะผิดปกติเกี่ยวกับเม็ดสีผิวที่แตกต่างกันค่ะ หนอนผีเสื้อเขาปีศาจฮิคคอรีหนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่เติบโตได้ถึง6นิ้ว โชคดีที่ไม่ใช่สัตว์อันตรายค่ะ เสือจากัวที่กระโจนลงมาใต้น้ำเพื่อจับปลาค่ะ มาทำงานเช้านี้ และพบว่ามีบางสิ่งมานอนอยู่ในหูฟัง และมันคือค้างคาวค่ะ ทะเลสาบมิชิแกนท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ กลายเป็นแผ่นน้ำแข็งที่แตกออกเป็นชิ้นๆค่ะ เขาขึ้นไปหาร่องรอยน้ำรั่วที่ใต้หลังคา และพบสิ่งนี้อยู่บนพื้นค่ะ ในขณะที่กำลังเล่นวิดีโอเกมอยู่ดีๆ เขาก็ได้ยินเสียงดังจากทางซ้าย เมื่อมองไปก็พบสิ่งนี้ค่ะ แมงมุมฮันแมนกำลังขโมยเบคอนออกไปจากห้องครัวค่ะ ตั๊กแตนตำข้าวดอกไม้ปีศาจดูราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตหลุดออกมาจากมิติอื่นค่ะ นกฮูกสแตเจียนที่รู้จักกันว่ามีดวงตาสะท้อนออกมาเป็นสีแดง ดูน่ากลัวจนชาวบ้านเรียกมันว่านกปีศาจค่ะ เห็ดนิ้วมือมนุษย์ที่สร้างความสยองให้กับผู้ที่พบเห็นอยู่เสมอค่ะ กวางมูสท่ามกลางหมอกหนาค่ะ นี่คือเศษซากที่ถูกพบบนรังของนกอินทรีฮาร์ปี้ นกอินทรีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ นี่คือกลุ่มฟอสซิลของไคนอยด์ที่ดูราวกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวค่ะ ฝักเมล็ดของดอกลิ้นมังกร ที่ดูราวกับกะโหลกของภูตจิ๋วในสวนค่ะ